แต่ต้องบอกนะครับว่าของขวัญของผมเนี่ยมันไม่ใช่ของขวัญธรรมดานะครับผู้ชายหลายคนเนี่ยอยากได้นะครับ จิ๋มกระป๋องนั่นเอง สวัสดีครับพวกผมเกื้อฟันเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้เจอหน้าเจอตากันมาน่าจะเกือบสองปีนะครับหรือไม่ก็ปีกว่าๆอะไรประมาณนั้นเพราะว่าคลิปล่าสุดของผมเนี่ยคือซักกางเกงยีนนะครับกลิ่นบอกเลยว่าพาชตีนนะฮะถ้าใครได้ดูก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกางเกงยีนก็ยังอยู่ครับนี่กล้องแพนไปนี่ฮะ นั่นแหละครับแต่ปัจจุบันไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าเป้ามันขาดไปเยอะมากนะครับก็โอเคครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับก็นั่นแหละครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปีใหม่นะครับมันก็จะมีการจับฉลากของขวัญเกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมกับเพื่อนผมเนี่ยก็มีการเรียกว่าอะไรจับฉลากของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยแต่การจับของพวกผมก็คือจับออนไลน์นะครับคือจับผ่านโปรแกรม Discord อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้ของขวัญตอนนี้นะครับเช่นผมก็ยังไม่ได้ของขวัญจากเพื่อนผมอีกคนนึงเหมือนกันแต่วันนี้นะครับมันมีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยที่ได้ของขวัญจากผมไปมันกำลังจะมาเอาของขวัญชิ้นนี้นะครับเพื่อนคนนั้นก็คือไอ้บังนะครับ
บังครับ
นั่นแหละครับแล้ววันนี้เนี่ยไอ้บังเนี่ยมันกำลังจะมาเอาของขวัญของผมนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าของขวัญของผมเนี่ยมันไม่ใช่ของขวัญธรรมดานะครับมันเป็นของขวัญที่ผู้ชายหลายคนเนี่ยอยากได้นะครับรวมทั้งผมด้วยต้องบอกว่าของขวัญชิ้นนี้นะครับมันคือ จิ๋มกระป๋องนั่นเองนะครับนะและทีนี้เนี่ยผมก็อยากรู้ว่าไอ้บังเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงครับถ้าได้เปิดออกมาเฮ้ยแม่งเป็น จิ๋มกระป๋องและอีกอย่างหนึ่งคือไอ้บังเนี่ยมันโสดนะไม่มีแฟนผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยของชิ้นนี้น่าจะเหมาะกับมันนะครับตอนนี้มันกำลังมาเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเรามาดูกันว่ามันเปิดกล่องออกมาเนี่ยรีอง react มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะรู้สึก happy หรือผิดหวังโอเคครับเจอครับ นี่ครับ บังนะฮะ
तू नहीं कुछ नहीं,
บังนะฮะที่จะได้ของขวัญชิ้นนี้ไปนะครับมันชอบแน่นอนครับดูสีหน้าเพื่อคุณชอบแน่นอนอ่ะเปิดเลยครับเพื่อน แต่ต้องบอกนะครับว่าของขวัญของผมเนี่ยมันไม่ใช่ของขวัญธรรมดานะครับผู้ชายหลายคนเนี่ยอยากได้นะครับรวมทั้งผมด้วย
สัตว์จิ๋มป๋องจิ๋มป๋อง โอ้โหเหี้ย
บอกเลยเฮ้ยมันยังไม่หมดมีอีกมีอีกมันมีอีก
มีกันเหรอ
มีมีอีกอันนี้เจลหล่อลื่นนะเผื่อเพื่อนบางแบบหามยัดไม่เข้าก็ลองใช้กันได้นะครับ
ไหนวะ
อันนี้เกรดอะไรเนี่ยเกรดอะไร
ผม เดี๋ยวมีลูกของดีอยู่กูซื้อกล่องสุ่มมากล่องสุ่ม
สัตว์เอ้ ย
sex toy มา เป็นไงครับเพื่อนบางครับหลังจากได้ของขวัญชิ้นนี้ไปฮะ
รู้สึกดีมากครับมันเกิดมาเพื่อผมเลยของแบบนี้
อืม เออ
ในบางเราเปิดแล้วผ่านเลย
ชอบ
तू नहीं कुछ नहीं।
มึงจะใช้ไหมมึงจะใช้ไหม
ฮะ
ใช้ไหม
ของใหม่นี้ต้องโดนด้วยนะ
เออต้องลองต้องลองเอางี้เดี๋ยวให้มันลองใช้แล้วก็ถ่ายรีวิวให้ดู
โอเคครับขอบคุณมากครับเกื้อฟันเกา
โอเคครับนั่นแหละครับก็นั่นแหละปีหน้าก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้ของขวัญจากเพื่อนฟันกรก็นะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วอีกอย่างคือเพื่อนบางผมโสดนะฮะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซเขาไว้ให้ตรงนี้นะครับนั่นแหละครับโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นคลิปแบบเซอร์ไพรส์เพื่อนเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคแต่คลิปหน้าจะเป็นอะไรอ่ะฝากเพื่อนบางกดไลค์กดแชร์ช่องเกื้อฟันเกาหน่อย
กดไลค์กดแชร์ช่องเกื้อฟันเกาเลยครับ
โอ้ยก็พูดสั้นเหลือเกินโอเคครับผมก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูเล่นพี่แจ๊ส